ดูกันเต็มๆ อ่ะหมัดเดียวห้าสามสามห้าครับ หมัดเดียวห้าสามสามห้า เล่นได้อันนะครับเล่นได้เล่นนะครับเล่นได้เล่นครับ นะต่อไปเลขสามตัวครับต่อไปเลขสามตัวอยู่ด้านล่างนะ อยู่ด้านล่างครับเลขสามตัวอยู่ด้านล่าง เบลอทำไมคือเบลอเนาะ หมัดเดียวห้าสามสามห้าครับ เอาเหรอ ห้าสามดังเหรอ ต่อไปครับเลขสามตัวอันนี้แหละที่หลายๆคนพลาดนะครับคิดว่าไม่มีใช่ไหมนะครับอันนี้แหละสามตัว สองแปดศูนย์ครับ สองแปดศูนย์เล่นได้เล่นจ้ะ อ่าเล่นได้เล่นครับไม่ชอบผ่านได้ครับ ไม่ชอบผ่านได้ทุกกรณีนะครับไม่มีใครบังคับ กันได้นะเรื่องพวกนี้นะครับผู้ใดบ่เชื่อนะครับ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับแต่นะครับ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ แต่อย่าพิมพ์อย่างที่มันดูบ่ดีแค่นั้นล่ะพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับใครที่เชื่อหรือใครที่ชอบนะครับ นะสำหรับใครที่เชื่อหรือใครที่ชอบนะครับก็ แคปไว้นะครับ สองแปดศูนย์ครับสำหรับเลขสามตัว พี่พรจัดแปดศูนย์สองนะครับโอ้พี่พร ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกันมากเลยพี่พรนี่ครับได้ได้ ครับชอบแปดสองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์นะทุกคน อ่าสองแปดศูนย์เลขสามตัวนะครับสองแปดศูนย์ครับ อ่าเลขซองนะครับเลขซองงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับฟันแปดตัวเจาะแปดเจ็ดแปดสาม ตัวกันนะครับ ฟันเก้าเอ่อตัวกันกันเก้านะครับตัวเจาะนะครับ เก้าสามเก้าเจ็ดหมัดเดียวห้าสามนะครับเลขสามตัวซองสองแปดศูนย์ครับ ตัดเล่นได้ตัดนะเลขสามตัวตัดเล่นได้ตัดครับผมเชื่อว่าถ้าตัดดีๆมันไม่มีเลขอั้นหรอก ไม่มีเลขดังด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเราตัดเล่นดีๆ นะ หลายคนนะครับชอบตามเลขดัง ผมกับบ่หูคือกัน <laughs> มักตามเลขดังนะครับอันนี้พยายามหลีกเลี่ยงแล้วนะ พยายามเลี่ยงเลยครับนะเลี่ยงเท่าที่เลี่ยงได้ครับสองแปดศูนย์ เลขสามตัวตามนี้เลยนะครับ